จากฐานอำนาจทั้งมีสถานะ มี authority มีทั้ง legitimacy แล้วก็ถ้ามีทั้งความชอบธรรม คราวนี้พอคุณบอกว่าอำนาจคือการทำให้คนทำตามอย่างที่คุณต้องการหรืออย่างที่คุณไม่ต้องการ คุณทำได้กี่แบบ คุณอาจจะทำผ่าน authority ก็ได้ คุณอาจจะทำผ่าน legitimacy ได้ คุณทำได้กี่แบบ สิ่งที่ผมใช้ในการเล่าให้คุณฟังไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ห้องเรียนนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกคุณอยากตอบอะไรตอบได้เลย สิ่งที่ผมพูดผมก็ไม่ได้บอกว่ามันถูกคือ คนที่คิดเรื่อง soft power เนี่ย ชื่อโจเซฟนายทุกคนดูรู้จักอยู่นะ ตอนนี้แกอายุ 87 แล้ว คอนเซปต์แกเก่ามาก ตอนที่ผมเรียนปริญญาโทแกคือคณบดีเหมือนยังเป็นดรภูมิอะแต่แกไม่ได้หมายถึงว่าแกเป็นคณบดีปี 1994 1995 ผมไปเรียนปี 2008 เพราะฉะนั้นไม่เคยเจอกัน แต่มีคนไทยคนหนึ่งเคยเรียนกับแก ลูกคุณจุรินทร์พิศสุวรรณ ฟูอาดี้เป็นผู้ช่วยผมก่อนมานี่ผมถามเขาแล้วว่าเวลาเขาสอนสอนยังไง <laughs> ก็หวังว่าอารมณ์เหมือนกับว่าโจเซฟนายสอนฟูอาดี้ฟูอาดี้มาสอนผมอีกทีแล้วผมมาสอนคุณอีกทีหนึ่ง อ่ะคราวนี้เราจะสร้าง เราจะสามารถทำให้เกิด ให้คนทำตามอย่างที่เราต้องการได้ แสดงมันเราต้องมี authority หรือมี legitimacy อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นเพื่อนกันอาจจะไม่มี authority มันเท่ากันอาจจะเป็น legitimate ด้วยกันว่าเฮ้ยฉันเคยช่วยคุณคุณเคยช่วยฉันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคราวนี้วิธีแล้วนะไม่ใช่ source of power แล้วนะ วิธีการที่จะทำให้คนเขาทำตามเราหรือไม่ทำตามเราเนี่ย มีกี่วิธี ซึ่งก็จะเริ่มเข้าที่คุณพยายามจะตอบเรื่อง hard power soft power แล้ว คือโจเซฟนายก็จะบอกว่ามี hard power มี soft power แล้วก็มี smart power ใช่ไหมครับ ตอนนี้ทุกคนคงได้อ่านมาแล้ว แต่คราวนี้มันคือมีวิธีที่จะทำเนี่ยสามสี่วิธีเนี่ยมีวิธีไหนบ้างครับ อันนี้คือ soft power 1.0 ที่ โจเซฟนายคิดมีอยู่แค่นี้ ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็น e-sport ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็น เขาชื่ออิโตเด้ป่ะไอ้เครื่องสำอางเกาหลีอะใช่ เฮ้ยผม Gen Y นะ ผมไม่ได้ Gen X ผมเกิด 1980 ไม่ใช่รุ่นเดียวกับสรยุทธ์รุ่นเดียวกับไอติม เป็นปีแรกของ Gen Y นั่นแหละ คือเขาไม่ได้คิดถึงอะไรพวกนี้ Soft Power อันนี้เนี่ยใช้ hard infrastructure ทุกเพลง ทุก beat ทุก hook ใช้ AI จับหมด ว่าทำแบบไหนที่ โน้ตแบบไหนที่มันจะอยู่ในหัวกังนัมสไตล์นี่เขาใช้ hard infrastructure ใช้ขอโทษนะลุงแก่แล้ว เลยต้องยกตัวอย่างให้นะน้องก็หัวเราะตัวอย่าง ว่าเฮ้ยมันมีหลายวิธี มันเอานิวเคลียร์มายิงใส่กันก็ได้ มัน sanction กดดันก็ได้ มัน ทำโดยว่าเอาเงินมาลงในประเทศสู่ของฟินแลนด์คือคุณคือวิธีของคน the Finnish way วิธีของฟินแลนด์ที่จะต้องเด็ดเดี่ยว แม้แต่กระทั่งจะต้องโดดเดี่ยว เพราะว่าฟินแลนด์เป็นประเทศที่หนาวมาก แล้วก็ช่วงกลางวันก็มีน้อย อยู่ข้างๆประเทศมหาอำนาจที่พร้อมที่จะทำลายเขาได้ตลอด อาจจะไปเปรียบเทียบถึงซีรีส์ Y บ้าง อาจจะไปเปรียบเทียบกับ 4EVE บ้าง อาจจะไปเปรียบเทียบกับ การทำสงกรานต์ festival บ้าง คราวนี้คำถามที่ผมอยากจะให้พวกคุณช่วยผมคิดว่า